อืมสบายดีพี่น้องสบายดี มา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 เที่ยว มาเที่ยววัดพญานาคกันมื้อนี้ค่ะนี่นี่นี่มาขอโชคขอลาภมาขอให้อยู่ดีมีแฮงให้อยู่ดีมีแฮงให้อยู่ดีมีแฮงอ่าให้ได้บุญหลายๆอยู่ดีมีแฮงมาเที่ยววัดพญานาคกันพี่น้องอืมอยู่ดีมีแฮงได้บุญหลายๆถ้าเย็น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 คักเลย ว้ายจะมาเก็ดใหญ่แท้อันนี้นะพวกโอ้ยอืมอืมอยู่ดีมีแฮงเด้อได้บุญหลายๆบ่เที่ยวพี่น้องบ่เที่ยวได้บุญหลายๆให้ได้บุญหลายๆตู้บริจาคให้อืมงามหลายงามหลายมาเที่ยววัดพญานาคนี่แหละอืมอืมหางก็สวยงาม หางพญานาคว้าหางพญานาคเลยพี่น้องมาเที่ยวกันมาเที่ยวกัน